พาพี่น้องมาเบิ่งน้ำมื้อนี้ นี่ครับ ตรงนี้ก็เป็นทางไปหนองปลาค่าวพี่น้อง เป็นทะเลเบิดครับผม บรรยากาศทุ่งหนองแปนพี่น้องนี่ ตอนนี้เดี๋ยวไปทางไหนก็เห็นแต่ผืนน้ำนะพี่น้อง โอ้ น้ำไหลเข้าหนองแปนไหลแฮงเลยพี่น้อง น้ำก็ยังขึ้นคือเก่าพี่น้องนี่ นี่ครับ ตรงนี้คือหนองแปน พู้น เพิ่นฟาดเบ็ดอยู่พู้น เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่น เด็กน้อยเพิ่นฟาดเบ็ดอยู่นั่น ถืกบ่
3-4 มื้อก็น่าจะท่วมทางแล้วแหละน้ำ โอ้ย ฟิว ปลาบ่กินมันจะกินเองเด้ฟิว
โอ้ พี่น้องเบิ่งติล่ะ น้ำหลายคัก ทะเลสาบหนองแปน เบิ่งติล่ะครับผม พู้น โอ้ พี่น้องเข้ามาหลายเนี่ย มาเบิ่งน้ำแก่งเนี่ย เบิ่งติล่ะพู้น แตกกันบึ้นมาเลย <laughs> บรรยากาศตอนเย็นๆ เนี่ย ตรงนี้คือหนองเลิงครับผมนี่ ทางพุ้นก็ไปโนนเสียก ตอนนี้น้ำหลายคัก พุ้น พี่น้องเข้ามาเพียบเลยครับ เพิ่นมาเล่นน้ำแก่งนะ มาอาบน้ำพี่น้องนะ บรรยากาศตอนเย็นๆครับผม สุดยอดเลยครับผมนี่ บ้านนอกบ้านนาเฮา ตรงนี้ล่ะ
โอ้ ว่าจะไหวได้ คนว่าจะได้เขาอ่ะนี่
พ่อใหญ่ไปไสอ่ะ
ตัดไม้งาม
โอ้
ไปค้ำต้นฮุ่ง
เอาเลยครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับผม ที่ทุ่งหนองแปน จากงานนาก็กลายเป็นทะเลสาบไปแล้วครับ ตอนเย็นก็สิมีคนมาใส่มองอยู่พี่น้องนะ ใส่มองก่อไฟผิงครับผม ตอนเย็นๆนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี่ครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ